ที่ตำรวจครับ ผมถามได้ไหมว่า ดินเนี่ยตักเขาเขาตักดินที่อยู่บนกระบะไปไว้ที่ไหน
ตอนนี้นะครับดินเนี่ยที่ตักเนี่ยเขาตักใส่รถบรรทุก สองคันที่อยู่ตรงนี้ครับ
แล้วของกลางถูกตำรวจกำกับดูแลไว้ไหม
ตอนนี้เนี่ยทางเทศกิจก็ช่วยดูแลอยู่นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยรถสองคันเนี่ยครับ
แต่แต่แต่สีขาวมีการว่าเทไปแล้วนะครับทางสสปิยรัตน์บอกว่าเทไปแล้วนะ
เทไปแล้วครับ เททิ้งไปในไซต์ก่อสร้างแล้วครับท่าน
ครับตรงนั้นก็เดี๋ยว
คำถามคำถามคือ ตำรวจปล่อยให้มีการยุ่งเกี่ยวกับพยาน วัตถุวัตถุหลักฐานได้อย่างไร แล้วตรงนี้มันเป็นตัวพิสูจน์ใช่ไหมท่านว่า รถบรรทุกน้ำหนักเกินหรือไม่ ตำรวจ ได้ดูปวิอาญาหรือเปล่า
ตรงนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เราไม่พูดเสียงนะครับเนื่องจากว่า ขั้นตอนนั้นเนี่ยตอนที่ตัดกันเนี่ยเขาก็มีอยู่กันเยอะสื่อมวลชนก็เยอะนะครับผู้คนก็เยอะไม่มีใครสามารถที่จะไปปิดบังได้นะครับแต่เนื่องจากว่าขณะที่ชุลมุนกันอยู่เรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับจังหวะนั้นเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยเขาก็เอาเอารถเข้าเลี้ยวเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องทำการตรวจสอบกันต่อไปนะครับว่าดินเนี่ยไปทิ้งตรงไหนยังไงนะครับตรงนี้ก็ขออนุญาตเดี๋ยวเราขออนุญาตทำการตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวต้องรายงานผู้บัญชาทราบเป็นลำดับชั้นต่อไปครับ
แต่ต้องรายงานด้วยว่ามีการตักดินไปทิ้ง
ครับตรงนั้นก็ต้องมีการรายงานเป็นลำดับชั้นอยู่แล้ว
และต้องมีตำรวจรับผิดชอบ
อันนี้อันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตนะครับเนี่ยผมมาดูเนี่ยผมมาดูที่เกิดเหตุเนี่ยเนื่องจากว่ามันเกิดเหตุตรงนี้นะครับผมก็อำนวยการจราจรนะครับแก้ปัญหาจราจรแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้เพื่อให้แก้ปัญหาได้เร็วที่สุดแต่ปัญหาคือตอนจังหวะที่รถมันไปเนี่ย
ถูกไหม ครับ ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้เฝ้าอยู่ตลอดเวลานะครับมีเรา
ก็นี่นี่คือยอมรับความผิดพลาดละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าหนึ่งเลยเนี่ยอะไรผิดพลาดบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่เนี่ยก็มีทั้งเทศทางของเขตของตำรวจช่วยกันดูนะครับดูทั้งในเรื่องของการจราจรเรื่องของประชาชนที่มานะครับรวมถึงของกลางต่างๆที่เป็นดินเป็นนู่นเป็นนี่
อืมอืม อืม
ก็ดูกันอยู่นะครับทางเขตเนี่ยเขาก็เรียกทางหลวงเนี่ยซึ่งเป็นตาช่างเนี่ยมารอไว้แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งขั้นตอนที่เขาจะดำเนินการต่อก็เป็นเป็นขั้นตอนต่อไปตรงนั้นเนี่ยผมขออนุญาตผมยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอให้ผู้บัญชาเนี่ยชี้แจงอีกทีหนึ่ง
แต่แต่เบื้องต้นอย่างนี้ครับ ทางสสปิยรัตน์เนี่ยก็ยืนยันว่าข้อเท็จจริงมีการตักดินเอาไปทิ้งแล้ว
ครับผม
ครับถ้ามีพยานหลักฐานตรงนั้นเราก็ไม่ว่ากันก็ก็เดี๋ยวก็ไปสู่กันไปครับ
นะฮะ ดังนั้นหมายความว่า ก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลายวัตถุหลักฐานถูกไหม
อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าผิดถูกยังไงก็ว่าไปตามกระบวนการ
แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอยู่แล้วครับท่านแต่ประเด็นเนี่ยผมกำลังจะชี้ว่าท่านท่านต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ท่านก็ต้องตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจละเลยได้อย่างไรให้มีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ วัตถุหลักฐานที่สำคัญได้อย่างไร
ครับ
และถ้าเรื่องนี้ไม่มีอยู่ในบันทึกการสอบสวน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีกถูกไหม
ครับอันนี้ก็เดี๋ยว
ถ้ามีถูกไหม
ครับอันนี้ก็ว่ากันไปครับ
อันนี้อันนี้คือท่านประกอบอินเกตนะรับทราบนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ผบกนห้านะ
ครับเดี๋ยว
คราวนี้คราวนี้อย่างนี้ท่านฟังผมไม่จบ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าพบว่ามีข้อเท็จจริงว่ามีการนำดิน
ครับ
ไปทิ้งจริง
ครับ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลายวัตถุหลักฐาน
ครับ
และก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปล่อยปละละเลยให้มีการเข้าไปข้องเกี่ยวกับวัตถุหลักฐานสำคัญด้วย
ครับ
และอย่างไรก็ตามก็ต้องคำนวณทางวิศวกรรมได้ว่าทิ้งไปกี่คันรถ
ครับ
แล้วคำนวณกลับมาเป็นน้ำหนักของดินได้ด้วย
ครับ
และสามารถพิสูจน์ทางวิศวกรรมได้ว่าบรรทุกเกินหรือไม่
ครับครับ
ถูกไม่ถูกครับ
ครับครับ
ดังนั้นท่านต้องเก็บให้ครบทุกประเด็นนะ
ครับ
ถ้าละเลย หลบเลี่ยงไม่มีประเด็นเหล่านี้ในการสืบสวนสอบสวน
ครับ
ท่านประกอบอินเกตวันนี้ถือว่าท่านทราบแล้วนะ
ครับครับ
ถ้าไม่มีหรือท่านไม่รายงานหรือท่านรายงานแล้วผู้บังคับบัญชาไม่ใส่ใจในเรื่องนี้ก็ ก็ท่านกับผู้บังคับบัญชาท่านเนี่ยต้องรับผิดชอบเนาะ
ครับส่วนนี้ก็ในส่วนนี้เนี่ยทางผู้บัญชาเขาสั่งการไว้แล้วนะครับว่าดำเนินการตามที่ท่านสสเนี่ยได้ว่าไว้แล้วนะครับแต่ในส่วนนี้ผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพราะว่าผมจะให้รถเนี่ยหลบหลบก่อนนะครับเพื่อที่จะได้
ได้ ได้ครับ
ปิดฝาท่อ
ดีเลยครับดีเลยครับและดาวเขียวท่านอย่าลืมสอบด้วยนะท่านลองถามท่านจรูญเกียรติดู
นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ครับ ครับผมครับ
ว่าดาวเขียวเนี่ยส่งถึงใครบ้างนะครับกรณีเรื่องนี้ผู้กำกับเสียชีวิตหนึ่งท่านเพื่อร่วมอาชีพท่านนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็มีสารวัตรก็เสียชีวิตอีกหนึ่งนายเนาะเพื่อร่วมอาชีพท่านเหมือนกันเนาะ
ครับครับ
ผมก็หวังว่าท่านจะสอบต่อนะว่าดาวเขียวนั้นส่งเงินถึงใครบ้างนะครับ
ครับครับผมครับ